ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสมาลองลิ้มชิมรสอาหารอีสานร้านสีก้อยฟ้าว ได้ยินแต่ขึ้นชื่อลือซาว่าอาหารที่นี่มีหลากหลายเมนู มีอาหารทั้งเนื้อ ทั้งลาบก้อยซอยแซ่ ทั้งอาหารไทย ได้ทุกอย่าง บริเวณกว้างขวาง จัดเลี้ยงก็ได้ และเขาจัดร้านเป็นแบบวินเทจ วินเทจเป็นจั่งใดมาชมกันเด้อพี่น้อง จะพาชมรอบๆ ทั้งหมดเลย ร้านนี้สามารถรับลูกค้าได้วันหนึ่งเป็น 200 300 คนได้ เพราะว่าพื้นที่กว้างขวางหลาย มาดูวินเทจของเก่าของแก่ เจริญหูเจริญตา สามารถเดินชมได้ และภายในร้านห้องครัวสะอาดสะอ้าน อีกอย่างหนึ่งก็คือเชียร์ร้านนี้เพราะเจ้าของเป็นศิษย์เก่า ม.1 รุ่นแรกของโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ จำชื่อครูได้หลายคนคัก อาจารย์สนิท อาจารย์จริยพร อาจารย์อุไร อาจารย์สิริจิต จำได้หลายคนคัก แสดงว่าติดต่อผูกพันโรงเรียนมาโดยตลอด พวกเฮาชาวกัลยาณวัฒน์ก็พร้อมที่จะมาสนับสนุนสีก้อยฟ้าวเด้อพี่น้อง ห้องน้ำเขียนไว้ว่าทางหนีเมีย ก็สะอาดสะอ้าน สะอาดคักสะอาดแน่ น่านั่ง น่าเข้าห้อง ทุกห้อง แสดงว่าเจ้าของร้านนี้ใส่ใจเรื่องความสะอาด เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาร้านที่สะอาด ที่เป็นอีสานอีสาน วินเทจพร้อม เฮาก็พร้อมที่สนับสนุน ท่านมักซุ้มใด หม่องใดก็เลือกได้ จัดเลี้ยงก็ได้ เครื่องดนตรีก็มี กว้างขวาง กว้างขวางคักแน่ อีหลีอีหลอ กะดอกะเดีย รุ่นใดเนาะ
รุ่นม.1 รุ่นแรกค่ะ
ม .1 รุ่นแรก 2,500
2521 ค่ะ
2500 ม.1 รุ่นแรกใช่ไหมรุ่น
ใช่ม.1 รุ่นแรกของประเทศไทยเลย
โอ้อาจารย์สมบูรณ์
อาจารย์สมบูรณ์เวียงสมุทรเป็นผอ.ค่ะ
อืม
อาจารย์ประจำชั้นของหนูนั่นอาจารย์ สถิธรไวยพยางกูล
โอ้ ครูจิ๋วนี่น่ะ
จ้า
เอา
ตอนม.4 ค่ะม
ตอนม.4
ต้นอาจารย์สิริจิตอาจารย์นงรัตน์
อืม
อาจารย์อุไรเจริญมูลก็สอนค่ะ
ค่ะภาษาไทยแต่งกลอนเนาะ
ค่ะอาจารย์จริยาพร
เออมาวันนี้นี่
อาจารย์สานิตเนียมสา
อัน พร้อมเชียร์เห็นลูกนางฟ้าบ่ได้อันเอาขออนุญาตเอาไปลง YouTube เด้อนี่เด้อเชียร์เป็นเชียร์เด้อนี่เดี๋ยวจะ
จ้า สายเลือด จ้า สายเลือดนางฟ้าค่ะอาจารย์
อันชื่อช่องภาษาอังกฤษ teeranan kw มีช่องตั้งแต่สมัยอยู่โรงเรียนให้เด็กส่งงาน
เหรอคะ
พอออกมาก็เป็นช่องต่อเนื่องเลยป๊าดเป็นแต่แซ่บ ไม่เคยมามาครั้งแรกมากับครูจิ๋วนี่ล่ะ
อ๋อมากับป้าจิ๋ว
มาครั้งแรก
ครูจิ๋วสอนพวกหนูเป็นรุ่นแรกรุ่นแรกพวกหนูจะมีอาจารย์สนิทเนียมสา
เออ โอ้อาจารย์สนิทเนี่ยเคยเป็นคู่บัดดี้กัน
ค่ะ จ้า
เด็กน้อยห้างฮักเพราะว่าตอนเป็นคู่บัดดี้กัน
ค่ะ
บัดเกษียณไปแล้วใครก็ฮักถามหาจากอาจารย์สนิท
ค่ะเพิ่นสิสอนสังคมค่ะ
อืม โอ้ยเคยเป็นครูประจำชั้นร่วมกันกับเพิ่นสองเทื่อ
สอนสังคม อ๋อ
ป๊าด เปิดมาโดนบันไดแล้วสีก้อยฟ้าวเนี่ย
15 ปีแล้วค่ะ
ดีคักเนาะ
ค่ะ
พาครอบครัวมากินอยู่เลยมาครั้งแรกวันนี้นะ
มาเลยค่ะอาจารย์มาเลย
ป๊า ด
ลวกกุ้งเนี่ย ลวกกุ้งลวก
แผนกซับก็ซับอยู่โปกๆอยู่ สะอาดสะอ้านให้เนาะเพิ่นมักของวินเทจ ไปเลาะเบิ่งหมดแล้ว
จ้า จานเลาะชั้นสองไป
ยังบ่ได้ขึ้น
จานไปขึ้นชั้นสองด้วยจ้า
ต้องขึ้นไปอีกเนาะ
จ้าตรงนี้
เออเดี๋ยวสิขึ้นไป
มาแล้วก็มาอีก
มาแล้วก็มาอีกอันนี้มาครั้งแรก สะอาดสะอ้าน อันเห็นคุณครูนั้นบอกว่าลูกชายไม่ใช่เธอได้สอนอยู่แล้วลูกชายชื่อหยังเกาะ
ตอนเพื่อนเรียนสุนทรค่ะลูกชายลูกสะใภ้ก็เรียนกัลยา
ลูกชายชื่ออะไร
สุนทรค่ะ
นามสกุล
ทางชำนาญเพื่อนจะอยู่ห้อง3/2
จำไม่ได้ว่ะ
ค่ะ
แต่ลูกสะใภ้ก็เรียกกัลยาคือกัน
ค่ะ แม่ก็เรียนกัลยา
โอ้ภาคภูมิใจไม่ใช่เสื้อกัลยานะสุดยอดเลยอันนี้ตำไทยจานเบ้อเริ่มเลยเนี่ย
จ้า จ้า จานเบอเริ่ม
จานนี้แสดงก่อนเนี่ยจานเบ้อเริ่มนะ
ตำไทยนี่100บ่เท่าไหร่
เบ้อเริ่มเบ้อเริ่ม
เอาเสิร์ฟอาจารย์
เบ้อเริ่มเลยเนี่ย นะเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
เล็กๆถ่ายเล็กถ่าย
ไม่ต้องห่วงน้องกินไปเลยถ่ายตอนไหนก็ได้หมดนั่นแหละ
เก็ต ไม่สนใจกินเลยนะเก็ตนะ
เอาช้อนกลางหน่อยนะคะ
ได้หมด
ตำไทย
ฉันบอกแล้วอลังการงาน
อืม ตำปีมีช้อนไหมคือมี
น้องกินข้าวเช้ามาแล้ว
ข้าวเหนียวสองติ๊บค่ะ เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยง
น้องกินข้าวเช้ามาแล้ว ห่วงแต่คนที่ยังไม่มาสองคนนั่นล่ะเขาจะมาไหม
ไม่มาเดี๋ยวครั้งแรกอ่ะ ลูกสาวกับ ผู้บ่าวเขาอ่ะ แนะนำมา
ครั้งแรกมากินกับพี่จิ๋วไม่ใช่เหรอ
ไม่ครั้งแรกมากินกับครั้งแรกเลยอ่ะ
ก่อนที่มากับพี่
ก่อนจะมากับพี่จิ๋วอ่ะ ไปกินกับ ลูกสาวชวนมากับผู้บ่าวเขามากินครั้งแรกเลย ติดไก่ส้มตำแล้วก็เห็นเขากินพวกเนื้อพวกอะไรพี่เลยไม่ค่อยกินกับเขา อันที่สองเลยมากับพี่จิ๋ว มากับพี่จิ๋วนี่ก็ ติดใจแต่นั้นมาเลยมาพี่จิ๋วมากับครูกัลยา
ส้มตำจานเริ่มเลยจานละ100
อันนี้59
อันนี้ 59 อันนี้ 100
อันนั้น 100 ถูก
ไทยเขาใส่ไอ้นี่เยอะไง
มาก
แก้วเอาอีกไหมนี่
59
ไทยอ่ะ
แล้วอันนี้
แก้วเอาอีกไหม
เนาะ
แกงอ่อมหม้อนี้เท่าไหร่พี่จำราคาได้ไหม
ต้องเอาหมูทอด 119 บาท
119 บาท
119 บาท
ราคาเขาไม่แพงหรอก
รอเมี่ยง
หมกปีเท่าไหร่พี่จำได้ไหม
70
นั่น
เอ๊ะไม่จำไม่ได้จำไม่ได้
แต่ไม่ถึง100เนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง
เอาพี่ตุ๋ยกินไปก่อน
เนื้ อถึง100ไหมเนื้อทอดเมื่อกี้
เนื้อทอดไอ้119 บาท
กินพี่ตุ๋ยกิน
เออราคาเบาๆ
เอาเดี๋ยวยายตัก
ราคาเบาๆ
เ
ให
แท้ๆแล้วก็119 บาท
ราคาเบาๆ
เส้นเขาตำเล็กดีเนาะ
ครัวเขาสะอาดสะอาด
ใช่เห็นชัดเลยว่า เขาให้เราเห็นเลยอ่ะ
เออ ครัวสะอาดสะอ้านถ้วยชามสะอาดสะอ้าน
โอ้ยเขา
ร้านทั้งร้านเป็นวินเทจเขาแนะนำว่ามาแล้วก็ให้ขึ้นไปถ่ายคลิปข้างบนหน่อยนะ เดี๋ยวทานเสร็จก็จะขึ้นไปถ่ายคลิปข้างบน
เนี่ยอะไรคนที่สร้างเรื่องอะไรนะ
และตรงนี้เขารับสมัครแม่บ้าน มาเช้าเย็นกลับ 350 บาท แต่ถ้ามาอยู่ประจำมีที่พักให้พร้อม ทำงานครัว ทานข้าว3 มื้อ เขา ให้ค่าแรงวันละ 300 บาท เหลือทุกบาททุกสตางค์นะคะ
ไม่เหนื่อย
ก็เป็นความสุขอย่าง
ไม่มัน
ได้เจ้า
ส้มตำไทยเอาบอหนูกินหมดเลย
ร้านนี้
แล้วแต่
ลูกนางฟ้านะคะ
ป่ะเนี่ย
อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อศิษย์เก่ากัลยาณวัฒน์ทุกรุ่น
แล้วแต่
อย่าลืมมาอุดหนุนเด้อนี
แบ่ง
่
นางนั้นไหม
นางยกไป
แซ่บบ่นี่
เอาลาวมาให้พี่ติ๋วหน่อย
ลูกศิษย์อาจารย์สนิทอาจารย์สศิธร
นาง อันอาจารย์มาแบ่งอันนี้หน่อยนะอาจารย์น้อย
อาจารย์ศิริจิต
โอ้วันนี้อาจารย์ก็สวยแท้
อันนี้มันคู่กันเด้
มาเช้าอยู่
อาจารย์กองแก้ว
มาสวยนั่น
เหรอ
อาจารย์กองแก้ว
เอ็ดโอ้ยมาทุกครั้งเธอเห็นไหมเธอเห็นไหมนี่
โอ้ย ใส่เสื้อกัลยา
อันนี้ลูกศิษย์นะคะ
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์รุ่นแรกนะคะนี่
มาเสิร์ฟอาจารย์เป็นลูกศิษย์
กำลังมาพี่ติ๋วกำลังมา
ค่ะ
ม.1 โอ้
ค่ะม.1รุ่นแรก
ม.1 รุ่นแรก
ค่ะหนูเรียนม.1รุ่นแรกจบป .6 หนูก็สอบเข้า
แต่ก่อน
ม.1ค่ะ
เป็นลูกศิษย์คุณครู
ต้องกินน้ำจิ้มนะน้ำจิ้มสุดยอดนะเอ๋ยว่าอร่อยน้ำจิ้ม
สศิธร
จบกันระยะ
ลูกศิษย์ ถูกต้องแล้ว
ใส่เสื้อ 103 ปี
ถูกต้องแล้วใส่เสื้อกัลยามาเมื่อเนี่ย คุณน่ะ
เอ๋ยหน่อยกำลังแบบ
เดี๋ยวสิมาอีกผู้หนึ่ง
เมี่ยงกุ้งเนี่ยน้ำจิ้มแซ่บแซ่บเด้อแซ่บมากแซ่บอีหลีอีหลอกระเดากระเดีย
นี่
กุ้งก็สดอ๋อกุ้งก็สด
แซ่บมาก กุ้งก็สด
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
แซ่บ แซ่บอีหลี
แซ่บโพดแซ่บโพหมักโม่หมักแตงแซ่บอีหลีหลอกกะดอกะเดีย
แมน
ตำมักทั่วกับเป็นแต่แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บอีหลี
อันเมียงกุ้งเด้อแซ่บแซ่บ
เมี่ยงกุ้ง
ใช่
กุ้งอะไรกุ้ง
กุ้งทะเลตัวเบ้อเริ่มเลย แซ่บมาก นี่ชั้นสองบรรยากาศชั้นสอง ย่านโต๊ะกับปะนั่น <laughs> ว่าชั้นแรกเต็มแล้ว ชั้นสองเต็มทุกโต๊ะ
อันสองบรรยากาศดี
เต็มทุกโต๊ะเลย
ตอนมา
โทษนะคะคุณพี่
ทำแล้ว
ตีกับมา
5,000 อะไร
ครัวสนามบิน
เออ
พี่ตุ้ย ดูก็ทำแล้วตั้งแต่
บรรยากาศดู
บาทของแสนได้นิมิต5,000
เต็มแล้วเต็มอีก
เรียกว่าทำสอง
ลาบเป็ด
5,000
แค่80 บาท
แต่ยังไม่ได้เสีย
เรียกว่าทำสองถุงหรือถุงเดียว ถ้าสองถุงก็ได้สองเจ้า